โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมดีอีกแล้วนะ ในเกม Roblox นะครับผมใน map ที่ทุกคนนั้นชื่นชอบกันมากเลยนะครับผม Anime Vanguard นั่นเองนะครับผมหรือชื่อย่อก็คือ AV นะ AV ที่ไม่ได้หมายถึงหนังแบบนั้นนะอย่าคิดลึกไอ้พวกหื่นกาม เอ๊ะแต่กูก็คิดนี่แสดงว่ากูหื่นกามเหมือนกันโอเคช่างแม่งแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าคิดซะว่าผมไม่เคยพูดอะไรแล้วกันนะโอเค วันนี้นะเราจะมา EVO ตัวละครกันนะ แล้วก็รีวิวให้ทุกคนดูกันด้วยนะ ว่าตัวละครนี้เนี่ยมันดีไหมมันเก่งไหมซึ่งตัวละครนั้นก็ มีชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วล่ะในดาบพิฆาตอสูรนะเนาะ นี่ครับผมเทนเงนอุซุยฉายาไอเมียสามนะครับผม หรือจะให้พูดอีกอย่างนึงคือไอ้ก็นะผมมีแต่คนบอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ดีมากเลยนะ เป็นตัวที่แบบว่าสามารถตีวง AOE ได้เก่งกว่าอีกริดนะครับผมตัวนี้ต้องมีในแบบควรที่จะมีแบบว่าตัวนี้ใน ID นะครับผมนะ ซึ่งของ EVO ที่เราต้องใช้ก็มีอยู่เท่านี้นะ ดาบเนี่ยนะเราสามารถไปเอาใน raid ได้นะ ซึ่งเราต้องใช้ประมาณ600โทเทมนะ ซึ่งก็ฟาร์มด่าน3ไปนะครับผมก็ได้เยอะดี โอเคนะครับผมก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ไปฟาร์มเอาได้นะ ฟาร์มใน challenge หรืออะไรเงี้ยโอเค EVO กันเลย จ้าโอ้ย โคตรเท่เลยมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นด้วย อ๋อใช่นะครับผมลืมบอกไปว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยผมได้ stat มาดีมากเลยนะเนี่ย stat แม่งโคตรดีอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับผมนี่แล้วผมก็ได้ buff ลุงมาด้วยนะเป็น buff 0.5 นะ แล้วก็ stat ก็ตามนี้เลยนะ Z นะครับผม S แล้วก็ C นะซึ่งไอ C นี่ ผมกาจะรีนะแต่ว่ายังมีของไม่พอ ซึ่ง buff 0.1 ก็เพิ่มอะไรนะ ผมจำไม่ได้ว่าใครที่รู้ก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะเนี่ยไอ 0.5 เนี่ย ครับผมสุ่มเล่นๆแล้วผมก็ได้มาเลย ซึ่งก็ถือว่าดีไหมก็ไม่รู้นะยังไม่ได้ลองเดี๋ยวมาลองกันตอนนี้เลย เอ้ยโอเคเราได้ reroll มา2อันเพราะฉะนั้นเราจะสุ่มให้กับอีกริดกันเลยนะ อีกริดนะครับผมก็เป็นตัวที่ผมเพิ่งได้มาเหมือนกันนะเป็นตัวแดงที่ตัวแดงตัวแรกในรหัสนะ ก็ถือว่าดีไหมก็ยังไม่รู้นะเพราะยังไม่ได้อีโวนะ โอเคกูไม่สุ่มแล้ว ก็นั่นแหละครับผมอีกริดนะครับผมอาจจะมีคลิปมันเกี่ยวกับมันใน EP หน้านะ ผมจะเอามาเทียบกันเลยนะว่าอูซุยกับอีกริดเนี่ยใครเก่งกว่ากันนะใน EP หน้านะ แต่ใน EP นี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจนะสำหรับคนที่ดูใน TikTok นะครับผมแล้วก็กดติดตามในช่องทางของผมด้วยนะทั้ง YouTube หรือว่า TikTok นะ โอเคสาธยายจบแล้วเพราะฉะนั้นเราเข้า map กันเลยดีกว่าเราจะไปรีวิวตัวกัน ไปกันเลย และในเวลาที่ผมกำลังอัดอยู่ในตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มเลยนะครับผม นอนดึกชิบหายเลย จริงๆผมนอนดึกมากกว่านี้นะ แต่อันนี้ผมมารีวิวให้ดูก่อนนะครับผม ก็ถือว่าดึกไหมก็ไม่ดึกนะ <laughs> ก็ในแผ่นนี้นะผมยังเป็น 0.5 อยู่นะ ซึ่งในวันที่คลิปอาจจะปล่อย คลิปปล่อยเนี่ยอาจจะปล่อยในตอนที่มันอัปเดตพอดีนะ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่ามันน่าจะปล่อยในตอนอัปเดตพอดี เพราะฉะนั้นก็ แน่นอนครับผมคลิปนี้เป็นคลิปเดาโอเค ตอนนี้ผมก็มีตังค์พอที่จะสามารถอัพอูซุยและบางอูซุยได้หนึ่งตัวแล้ว มานี่เลย โอ้ยเพิ่มอะไรด้วยอ่ะ อุ้ยไม่เห็นอ่ะ มองไม่ทันอ่ะ ใครมองทันก็บอกผมด้วยนะ และนี่ก็คือ skill ที่เราจะได้นะครับผมก็ ผมอ่านไม่ออกนะ โอเค เพราะฉะนั้นก็ ผมจะมอบหน้าที่ในการแปลนี้ให้กับศาสตราจารย์ Google Translate นะครับผมให้เขาเป็นคนช่วยแปลนะ
DMG และ RNG บวก 10% เพิ่มโอกาสหลบเลี่ยง 3%ในแต่ละครั้งที่ทำการโจมตี สูงสุด 60% DMG บวก 10%ในการโจมตีต่อเนื่อง แต่ละครั้งบนศัตรูตัวเดียวกัน สูงสุด 30% สปาลบ 2%ในการโจมตีแต่ละครั้ง ลดลงเหลือ 30%
โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับผมศาสตราจารย์ Google Translate ที่ให้ข้อมูลดีๆกับเรานะครับผม
ไม่เป็นไร
โอเคงั้นเรามาเริ่มอัพกันเลยดีกว่า ตั้งแต่ขั้นหนึ่งนะโอเค ก็โอเคขั้นที่สองก็จะเปลี่ยน skill นะ ชื่อว่า อะไรสักอย่างนะ ผมก็อ่านไม่ออกอีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ช่างมาแล้วกันเพิ่ม โอเค ขั้นต่อไปนี่คือแบบว่าก็จะเปลี่ยนลักษณะการโจมตีนะครับผมเป็นรูปกรวยนะ หรือว่าเป็นรูปเครปนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันเรียกว่าอะไร ไหนขอดู skill หน่อย โอ้แหลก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 โอ้โอเคหันไปทางนี้แล้วกันหันไปทางนี้ ปรับเป็น large อ่ะ ขอดูชัดๆหน่อย โอ้โหแหลกโอ้โห เป็นเหมือนการแบบเอามีดทั้งสองอันมารวมกันแล้วก็ปาไปเหมือนบูมเมอแรงนะครับผม โคตรเท่เลย โอเค อัพขั้นต่อไป ขั้นนี้ก็ไม่มีอะไร ขั้นต่อไป โอเค ขั้นต่อไปน่าจะเปลี่ยน skill นะครับผม 7,900เนาะ ตอนนี้จะเปลี่ยน skill เป็นแบบว่าทรงแบบว่ากระบอกยาวๆนะ เป็นทรงโครนนะครับผม ไหนขอดูหน่อยมันคืออะไร อ๋อ การวิ่งเข้าไป อุ้ยวิ่งเข้าไปเหรอเนี่ย อ๋อ ไหนขอดูหน่อยดิ มันจะวิ่งเข้าไปทำไมวะ วิ่งเข้าไปแล้วเข้าไปฟัน โอ้ โคตรเท่เลย เอฟเฟกต์ดีมากเลย แต่มึงจะเอฟเฟกต์ดีจะทำให้โทรศัพท์กูระเบิด หรือ frame rate ตก อันนี้ก็ไม่น่าได้นะ เอาขั้นต่อไป โอเค ขั้นหมื่นนะครับผมก็จะได้ skill ที่เป็น วง AOE โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกทีคนสิ มันเป็นยังไงวะ โอ้ยวงใหญ่มาก โอ้โโอ้โห อัพต่อไปเลยอัพต่อไปเลยโอเคเป็นหมื่นนะครับผม อ๋อ max นะครับผมโอเคนะผม damage ที่เรารวมๆกันก็จะได้ประมาณนี้นะ 16,032K นะครับผมตี6วิระยะนี่ครับผม 49.2 นะครับผมเกือบจะ50แล้วนะถ้าผมได้ stat ดีๆที่ไม่ใช่ stat C นะในระยะนะ โหแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ แถมค่าวางก็ถูกนะครับผม 1,500 เองนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเป็นตัวต้นเกมได้แต่ก็พอสามารถเป็นตัวที่แบบว่าอยู่กลางเกมได้นะ เป็นตัวที่แบบเคลียร์มอนได้ดีมากเลยแถมมี skill แบบว่าโคตรจะเท่เลยครับผมดูดีๆนะเนี่ย อู้ สมกับเป็นเสาหลักจริงๆเลย แต่เสียแขนไปข้างนึงนะโง่นะนั่นน่ะเอ้ยไม่ใช่ตัวทีนะผมด่าตัวละครที่เป็นคนชอบกันนะ เนี่ย เชี่ยโคตรเท่เลยอ่ะตัวนี้ต้องมีนะผมแนะนำเลยนะคุณนะ ตัวนี้เก่งนะคุณต้องมีในรหัสนะอีโวให้ได้นะถ้าคุณมีตัวเนี้ยผมบอกเลยสบาย ลงโหมดไหนสบายลงโหมดนู้นโหมดนี้ raid สบายหมดอะ โอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรีวิวตัวละครนะผมก็น่าจะมีเท่านี้นะผมว่าผมลืมบอกไปว่าตัวละครนี้มันวางได้ประมาณ3ตัวนะผมไปดูมาแล้วนะครับผม มันสามารถวางได้3ตัวจริงแต่อันนี้ผมจะวางให้ได้แค่2แล้วกันนะ เนี่ยโคตรเท่เลยซึ่งก็เป็นตัวที่ดีนะผมใครสนใจก็อย่าลืมไปแบบว่ากดสุ่มเลยนะผมก็สุ่มมาได้นะสุ่มได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันนะ ผมอาจจะทำเป็นเกมนี้อีกครั้งแต่เป็นในแบบว่า ไงเดี๋ยว แบบอีกริดนะอีกริดไงแต่ต้องดูก่อนว่าคลิปเนี้ยมันบูมไหมถ้าคลิปนี้มันบูมผมก็ทำต่อนะ ถ้าคลิปนี้ไม่บูมก็ ทำต่ออยู่ดีอะ <laughs> ไม่สนหรอกโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายลากันไปด้วยหน้าของอุซุย ไปจ้า